เดิน ดอเออนอเดิน อยากเขียนคำว่าเดินจังเลย อยาก walking แล้วอยากเดินแล้ว อืม มีใครคิดออกไหมเราจะเขียนคำว่าอะไรให้เป็นคำว่าเดินดี โอ้คำนี้ challenging มากควีนบอกเลยว่าคำนี้น่าจะต้องให้ดาวสักสี่ดาวเลยถ้าเขียนได้ ให้ดาวสี่ดาวเลย เขียนคำว่าเดิน
อืม
อืม ว้าวอู้สุดยอดเลยค่ะ พี่ข้าวสวยเหมือนกันไหม
ค่ะ
โอเค ไหนโชว์ให้ผู้หญิงกับพี่ข้าวหอมดูได้ไหม พี่ข้าวหอมโชว์แล้วเรียบร้อย อุ้ยเหมือนกันเลย สุดยอดค่ะ เก่งมาก ถูกต้องเด็กๆ ให้คะแนนไปเลยค่ะ สี่ดาว